นย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 จากที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ ประจำวันที่ 19 กรกฎาคม 2564 ค่ะ แน่นอนค่ะวันนี้หลายท่านเห็นตัวเลขของสถานการณ์การติดเชื้อของไวรัสโควิด -19 นะคะ น่าจะสอบถามกันว่า ณวันนี้ถ้าตัวเลขถึงหลักหมื่นแล้วสถานการณ์หรือว่าแนวโน้มเป็นอย่างไร วันนี้ค่ะทางท่านโฆษกจะมาประเมินเรื่องของสถานการณ์นะคะ เพื่อที่จะให้เราเข้าใจถึงภาพรวมของแนวโน้มทิศทางการระบาดไปด้วยกันและที่สำคัญ มาตรการที่ออกมาตามข้อกำหนดฉบับที่ 28 ออกมาแล้วมีทิศทางการปฏิบัติอย่างไร เราทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ มีแนวทางการปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างค่ะ วันนี้ก็จะมาเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อมารอเพื่อนคนตาบอดเพื่อที่จะมาให้ความช่วยเหลือ กรณีประสบปัญหาทางสังคมเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ครับซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ที่บ้านหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวรอดูก็มีความตั้งใจว่าในพื้นที่สงขลายะลาปัตตานีนราธิวาสเนี่ยทางผม จะลงพื้นที่มาให้ความช่วยเหลือ ทั้งที่ผ่านหน่วยงานต่างๆแล้วก็มาช่วยเหลือด้วยตนเองอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่า ส่วนหนึ่งก็อยากมาให้กำลังใจ กับคนในพื้นที่ครับ
พี่แพงครับ อันนี้เป็นจุดหมายเป็นสถานที่มามอบถุงยางชีพอันนี้จุดที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครับ อ๋อเป็นจุดที่ 3นะฮะของวันนี้ที่มามอบถุงยังชีพพร้อมด้วยเงินช่วยเหลือเยียวยาคนตาบอดที่เป็นเจ้าของร้านนวด ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ครับยังมีอีกหลายที่ครับจากการ ประกาศเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด ก็ทำให้ร้านนวดคนตาบอดได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากวันนี้ก็ยังมีคนตาบอดที่ประกอบอาชีพนวดได้รับความเดือดร้อน อีกเยอะที่เราต้องลงพื้นที่ไปช่วยเหลือ คาดว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้น่าจะมีประมาณ 100-200 ร้านนวดนะครับมาเป็นกำลังใจให้พวกเรา ได้ มีกำลังใจสู้ชีวิตต่อไปโชคดีนะครับทั้งสองท่าน ถือดีๆเอ้ย เดี๋ยวนะมันมีหู อ้าว นี่หู อ่ะไหวไหม
ไว้ค่ะ
อ้าวนี่ข้างหนึ่ง อันนี้เป็นเงิน ช่วยเหลือเยียวยาร้านนวด 2,000 บาทนะ ครับ สำหรับคนตาบอดที่เป็นเจ้าของร้านนวด ทางสมาคมช่วย ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด นี่เป็นของสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยนะ นี่เงิน 2,000 นะ ช่วยเยียวยาคนตาบอดที่เป็นเจ้าของร้านนวด อันนี้เงินเยียวยาร้านนวด สำหรับเจ้าของร้านที่เป็นคนตาบอด 2,000 นะ